สวัสดีคร
แม่นับ่เลยนี่แม่นบ่ทางแดงนี่ไงห้องผมขี่วีโก้แค่อันตอนเดียวมาเนี่ย
บ มาวินเชียงกงครับผม สวัสดี FC ทุกท่านและสวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม
เลี้ยวขวาเลี้ยวมันเป็นเงี้ยนเป็น
พิกัดตอนนี้ผมอยู่อำเภอพนมไพร
อันศูนย์เด็กๆบ่
จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
เลี้ยวมาเลี้ยวเนี่ย
มากับแม็กกีนแดงครับผม
สวัสดีครับ
โอเค
ครับ อีกไกลมาป้าเนี่ย
นี่ครับผมลัดทงลัดทามาซื้อหกล้อครับผมมื่อนี้ได้ยินว่าเป็นหกล้ออีซูซุ
มาสื่อน้ำทงด้วยตอนนี้คนนี้
โอ้เขา เกี่ยวว่าท่านแล้วก็ไรแต่ว่าจากหูจักว่าน้ำไม่สูงงานมันมาแต่ใส
น้ำฝนมาสั่นผมถามเดี๋ยว
โอ้น้ำฝนบ่
น้ำฝนมันขาดเลย
ฝนตกเมื่อใดวะ
ตกตะมือมันตกฝนมาสั่น
เอาครับผมเดี๋ยวเขาจังไปเบิ้งนะครับ ว่าเป็นรถหกล้อรุ่นใด เป็น ช่วงล่างตัวใดเป็นเครื่องตัวใด เอา ไปเบิ้งกันครับผม ตอนนี้ก็ เวลาก็17 นาฬิกานะครับ5 โมงแลง แดดก็สิส่องจักน้อยครับผม ภาพก็ทำให้ภาพมั่วภาพบ่ชัดเจนปานใดก็
มาซื้อรถนี่ครับซื้อรถใส่งานของจริง
ขอโทษ ขออภัยนะครับเเบรกเบรกเบรก
ซื้อรถใส่งานของจริง
อันนี้คือซื้อรถใส่งานของจริงกันวะ
ครับผม
รถจอดที่ใส่อยู่นี่
รถจอดอยู่อันตรงหน้าครับเพิ่นเอามาใส่เข่าครับ
จอดอยู่หน้างานเล่นวะ
ครับ
เพิ่นเอามาตรงเขา
แมน
เอาให้มันเฮาซื้อแล้ว
เพิ่นบ่ท่านขายเพิ่นบ่ท่านนั่นให้เอาเมื่อ
ครับเอาฮอดเขาเลยเอาฮอดเขาเลยอะไรวะ
เพิ่นว่าแกเขาแล้วจังมาเอาเด้อเพิ่นว่า
แต่
จ่ายเงินไว้เพิ่นว่า
ต้องขอโทษขออภัยน้ำเด้อครับเด้อถ้าภาพมันสะท้อนแสงจัก
มันแดดนะครับมันแดด
ผมสิอวยไปทางใด แดด เหลี่ยมตา
โอ้ว่ามันรถคนไฟใหม่บ่ได้มันสูบยาในรถสมบัติ กอกยาไหมพ่อใหญ่นี่ไหม
ใกล้สิฮอดแล้วครับผม
กอกยาไป
ใกล้ไปไหม
ใกล้แล้วครับเดี๋ยวเห็นรถอยู่ครับ
เดี๋ยวเห็นรถนั่นบ่
ครับผมเดี๋ยวเห็นนั่นนี่ครับเดี๋ยวเห็นรอแล้วครับนั่นครับ
เห็นรถคันนี้บ่แม่นแต่คันขับอยู่ข้างหน้า
บอแมนครับอันนี้มันที่แอลครับ
ว่ามันคันนี้บ่แม่นติ โอ้เอาฮอดแล้วเอา ตรงรถเกี่ยวเขาบ่
ซีแมนหรอมั้งครับ
เห็นแล้วครับเห็นแล้ว
โอ้เห็นนั่นสั่นกันเลยสองวงหมดเลยนะ
บ่
นี่แหละครับ
นี่ครับฮอดแล้วฮอดแล้วฮอดแล้ว นั่นนะครับคันที่จอดอยู่หั่น เฮ้อ เท่าใด
เฮ็ด
ค่าเจดี เอา
สิไปก็บ่ไปดิ
จังใดละบาทนี่แม็ก เดี๋ยว ถอยมานะ
มอไซค์ก็มาน้ำคน
ฮอดแล้วครับฮอดแล้ว มาซื้ออยู่หน้างานแล้วครับผมถ่าตรงเขาอยู่ ตรงเขาเจ้าของบ่เหรอ
ที่เมียนแบบว่า
แม่ทำต่ำต่อยทำต่อยทอดถอยต่ำให้เยอะค่ะ หกล้อช่วงสั้น
บูไปโดด
บ้านโคกสีเขาเจ้าแกบักโม่เลย
เอาปิดเลยเฮา
ตะกี้เขาเคยมีรถรุ่นนี้เลย
เออ
พอเขาซื้อมาแลน
ครับ
ห้างดูดู
มันเครื่องแปดหาเนาะแอบไลฟ์มาได้ด้วยครับมันจะได้รถเกียวมาถึงเลยนี่
เบรก
อ่ะ
สวัสดีครับ โอ้มาซื้ออยู่หน้างานเลยเนาะ <laughs> นะครับผมเป็นรถหกล้อช่วงเง่าครับผม เป็นรถ หัวเก๋งเนี่ย เป็นของซีตามั้งครับรถรุ่นเนี่ย ครับผม เป็นรถซีตาซีตาเนี่ยก็ตระกูลเดียวกันกับพวกอีซูซูนะครับผมเพราะว่าผมเบิ่ง หัวเก๋งแล้วมันเป็นของซีตา เขาน้ำมาจะใส่
โอ้น้ำฝนน้ำมาตกใหม่ๆเนี่ย
บ่
ถอยตกถอยตกเนี่ย
รถเทเลอร์
เช่นเถิด
ถอยตกเทเลอร์
รอยื่นเขาไปเอา
ถอยได้ตกเทเลอร์
เจ้าของสิบ่นี่สิแก้
แก้เขาเจ้าเนี่ย
บ่เอาผ่าคือบ่เดี๋ยวหัวเอาย่ามาจังเอาขึ้น
ใส่เลย
โอ้คล้ายๆว่าเขาจังพื้อไว้พี่ พื้อไว้พี่ก็เทใส่เลย
แม่เปิดทางไหม
อ๋อ มาเบิ่งเฟืองท้ายกันครับผมมาเบิ่งเฟืองท้าย เฟืองท้ายตัวนี้ก็เป็นของ อิซูซุนะครับผม น็อตคันล้อ8ตัวนึงน็อตคันล้อน็อตคันล้อ5ตัว น็อตคันพ่อขาง8ตัว แต่ว่าขางนี้ไม่เก็ตน่าจะขาดไป แล้วไปเบิ่งดุมขางผลครับผม อันนี้ก็มี7ตัวเฮือนครับน็อตขันพ่อคาง ตัวนี้น่าจะเป็นเฟืองท้าย110แรงนะครับผม ใส่เป็นยาง หาขอบยางก่อนนะครับ ใส่เป็นขอบยาง หาขอบยางบ่เห็นนะครับ น่าจะ750ขอบ16นะครับผมแต่ว่าสภาพยางบ่ค่อยงาม ยางบ่สวยครับผม ยางบ่สวย เฟืองท้าย110คัดซี่ก็บ่สวยนะครับเบิ่งล่ะ บ่ปานใด ข้างหน้าก็เป็นของ110เลยครับ พวงมาลัยธรรมดาป่ะ เบิ่งเครื่องได้ยังแม็กป่ะเนี่ย เฮ็ดจังได๋เฮาจังสิเปิดเบิ่งเครื่องได้
เอาไปปิดเครื่องไงบ้างเดี๋ยวผมไล่อากาศรถเข้ากันจังเสียดับเครื่อง รถมีเทอร์โบเดี๋ยวดับเลยไปเลย กี่มันหอน อยาก
ทะเบียนขาดจักปีเท่าไหร่
ตู้58
ขาด58ซื้อเจ้าเองเลยป่ะ
ว่าครับผม
อ๋อ
มีเขาเจ้า มันโอนมากเนาะ
ยังมาโอน
ปิดเครื่อง
โอ้น้ำมันยังคือเยอะหมดเลย แม้ทั้งซีเมนต์ ตัวนี้น่าจะเป็นเครื่องร้อยมั้ง CBB
เครื่องร้อยครับเครื่องร้อย
อ๋อตัวนี้น่าจะเป็นเครื่องร้อยแรงฟ้าขาวครับ CBB ครับผม น้ำคือบ่มี น้ำ มาเติมยังไงบ่
บ่ได้เบิ่งหลายมื้อเลย เด้อเด้อ
ครับเอาเลย เครื่องตัดเครื่องค่อนๆนะ ลองเร่งมึงน้ำนะครับ เครื่องก็โอเคครับเครื่องบ่มีไอ มีอยู่นะครับมีไอนิดๆนะครับผมเลยบอกมาเราไอเลยไอเลยมากแล้ว โอ้แสงแดดนะครับ สภาพรถก็ห่างครับอยู่ครับผม เดี๋ยวหลัง นานี่ก็ห้อยเชื่อมห้อยออกหลายเลย เขาก็ใส่งานในสมือเนาะแกเขาในช่วงนี้เนาะ ครับผม ตัวนี้น่าจะเป็นหัวซีตานะครับ หัวซีตาแล้วก็ เครื่องอีซู CBB ร้อยแรงนะครับผม เฟื่องไทย110ขนาด110นะครับผมใส่เป็นยาง750ขอบ16คัดสีบ่งามนะครับผม คัดสีบ่งามปัดเลย ครับเอา ปิดรถไปคุยราคา ก็เพิ่นนะครับว่าสิได้กันบ่ เดี๋ยวผมจะสรุปท้ายคลิปให้นะครับว่าได้บ่ได้ ครับผม ส
FC ด้วย
รุปครับผมสรุป ตอนที่เขาโทรมาคุยกันว่าเป็นเครื่อง110เนาะแม็กเนาะ
แมน
บัตรมาเบิ่งเราเป็นเครื่องร้อยแรงเครื่องกับนี่ อาการ
ลงเผื่อ
นี่อาการหลวมนะครับ ลงพื้นละ ก็เลยให้ราคาเพิ่นไป40,000 บาทครับผม เพิ่นบ่ขาย ก็สรุปว่า รถคันนี้
ไม่
ตกลงราคากันไม่ได้นะครับบ่ได้ซื้อบ่ได้ขายครับรถคันนี้ <laughs> ครับมาขี่รถเล่นครับเมื่อนี้
เมื่อกี้เราเห็นนะสิ ชมวิว
ว่ากับแม็กกินแดงครับผม
ครับ
อันนั้นเป็นเครื่อง110ก็สิพอคุยกันได้อยู่ครับผมอันนี้มันเป็นเครื่องร้อยแรงเนาะ โอเคครับว่าเป็นหยังครับผมเป็นนักลงทุนอยู่แล้ว
คันหน้ายังมี
แม่นขั้นหนายังมีขั้นนี้บ่ได้ครับว่าเป็นหยัง สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้ำแน่ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม